พบและสัมผัสกับน้องชายคนเล็กของโชเล่9เหรียญ พระเอกศิริชัย9เหรียญพบไปท่านผู้ชม พร้อมด้วยดาวตลกหนึ่งเดียวเขียวไข่กา หลานชายโชเล่9เหรียญ
พบกับพระเอกศิริชัย9เหรียญและดาวตลกเขียวไข่กา9เหรียญครับ
เฮ้ยกู8 เหรียญเอง
องค์ยุพราช ชาตินักรบ
ไอคนประกาศนะกรุณาครับผมผิดแล้วฮะ
ทำไม
นี่ชื่ออะไรนะ
ศิริชัย9เหรียญ
สิริชัย9เหรียญ ผมไม่ใช่ทีมงาน9เหรียญครับผม
อ้าว
ผม เขียวไข่กาสวนสี
สังกัดเดียวกับวัยอลวนใช่ไหมเนี่ย
อ่ะ หัวหน้ากู มากัน2 คนก็หัวหน้ากูเมาตาห้อยไปแล้ว
องค์ยุพราช ชาตินักรบ พระเรียนจบ เจนจัด ฝีมือเลิศล้ำความฉลาด
รับรางวัลจากคณะเจ้าภาพด้วย
มีความสามารถเชื่อมั่น
ขอบคุณคณะเจ้าภาพนะฮะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
พระเกียรติผู้หญิง
ขอบคุณ
ยังยิ่งใหญ่
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
ฮะ
อะไรวะ
ทำไมอ่ะ
100 เดียวเองเหรอ เฮ้ยงานกูยังจ่าย200เลยนะ
พูดซะไม่รู้จะพูดอะไรเลย
ล้อน้องสมหมายเขาเล่น
อยากลบทำลาย ทั้งโลก ไม่ว่าในน้ำ หรือบนบก อยากบุกนรก สวรรค์ หากมีฤทธี หรือมีคาถา อยากแหวกดินฟ้า ไล่ฟัน
อีกสักครู่พบกับแชมป์ดาวร้ายชาญชัยบัญชาพระเอก ชาติรักเสียงระฆัง
และปลื้มใจมางานนี้
เต็มใจมาช่วย
ใช่ขนาดเจ้าภาพไม่บอกกูยังมาเที่ยวเลย
เรามาช่วยใช่ไหมล่ะ
มาช่วยครับเจ้าภาพ
เอาตังค์ขึ้นรถไป
รับรางวัลจากคุณแม่ด้วยนะชื่นใจคุณแม่นะคุณแม่ผู้น่ารัก
ขอบคุณคุณแม่
ไปเล่นที่ไหนไม่เคยเห็นแม่หน้าตาดีถึงขนาดนี้เลย แม่สวยมาก ถึงแม้จะใส่แว่นสายตาแม่ก็ยังน่ารักอยู่ ดูซิว่าแม่จะเห็นกูไหม ขอบคุณแม่มากนะ ชื่นใจคุณแม่
ถ้าไม่ใส่แว่นไม่เห็นนะเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่คือตัวอย่างที่ดีใครจะเรียนแบบไม่น่าเกลียดครับผม ชื่นใจ อ้าวพระปากทอดตรงวัน <laughs> กล่าวขอบคุณเจ๊หมวยนะฮะเจ๊หมวยที่จะมีรางวัลให้เขียวไข่กา
นี่มาดูลิเกหรือมาดูคอนเสิร์ต
สงสัยเอาออยหน่อยเว้ย สวัสดี ครับ
ขนาดดึกยังเสียงดีขนาดนี้
กูจะเสียงดีติดหัวหน้าพงศักดิ์สวนศรี สวัสดีครับเมื่อครับสวัสดี ทั้งน้องและพี่ ที่ได้มา อีกนังคุณนายคุณนา และทุกท่านที่มาเป็นหมู่ และบอกผู้ชมและกลุ่มนี้ทั้งหลาย ว่าเขียวแอบ I love you
โอ้โห ร้องไม่เกรงใจคนข้างหลังเลย
ฮะ บ้าที่ป้ากู ชื่นใจ
ชื่นใจแยะ
งานนี้เป็นงานของพ่อนบ
เออ
พ่อนบได้จากเราไป
ใช่
พ่อนบไม่ต้องเสียใจครับท่าน เมื่อคืนนี้นอนอยู่
ทำไมอ่ะ
หลังจากฟังพระสวดกลับไปบ้านประมาณตี 2ได้
เออเกิดอะไรขึ้นวะ
พ่อนบไปหากูที่บ้านนะเต
จริงอ่ะ
ไปเรียกกูไอ้เขียวไอ้เขียวตื่น
โอ
กูตก้ใจพอเงยหน้าฮะพ่อนบมายังไงจะตกใจ
ตกใจ
กูถามบอกพ่อมายังไง
เออแล้วไง
พ่อนบบอกไปถามกูบอกไอ้เขียวมึงไปงานพ่อหรือเปล่าลูกพวกนี้
เออ
กูบอกไปพ่อ
เออ
ถ้ามึงไปมึงบอกหลานลูกหลานกูด้วย
ทำไมวะ
บอกหมายด้วย บอกไอ้มาดมันด้วย
ว่าไง
บอกไอ้หมวยด้วยว่าไม่ต้องห่วงพ่ออยู่ตรงนี้สบายดีลูก แต่สั่งมันบอกมันด้วยว่าพ่ออยู่ทางนี้ไม่มีตังค์ใช้เลย
เออทำไง
มึงไปเจอมันให้มันส่งตังค์มาให้พ่อใช้หน่อยเถอะ กูด้วยความซื่อถามพ่อนบเลยว่าให้ส่งแบบไหน
เออ
พ่อนบตบหัวกูโพละเลยไอ้โง่
เออ
มึงบอกลูกหลานกูตบรางวัลมึงถึงกูทุกคนลูก อ๋อ <laughs> เป็นไงพิเชษพิเชษ
เชษ
ขอเดชะ
ทำไมวะ
ต้องเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองซะก่อน แม่แม่คะ วิรางวัลมาด้วย
โอ้โห
มาให้หนูหรือเปล่าคะเนี่ย
เป็นไง
ขอบคุณมากนะคะ หนูจะไม่ไปทำอะไรเลย
โอ้โห
จะไว้ซื้อหวยงวดหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โห แน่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 ไอ้พวกนั้นน่าอิจฉาสินะ
อิจฉาไม่ได้เลย
สมน้ำหน้ายังไม่มีเมียลิเก
คุณพี่ที่ให้รางวัลเมื่อกี้นะคะ วันนี้นาตยาน่ารักไหมคะ
โอ้โห
อะไรนะ
โอ้โห
น่ารักเหรอขอบคุณค่ะ
อันแน่โอ้โหเป็นไง
คุณแม่คะคุณแม่ด้านหน้า
โอ้โห
วันนี้นาตยาสวยหรือเปล่าคะ
โอ้โห
อะไรนะแม่
อ๋อ
สวยเหรอคะขอบคุณค่ะ
อันแน่ อันแน่คุณแม่เจ้าขา ช่วยบอกทีเถอะค่ะว่าวันนี้นาตยาตอแหลไหมคะ
แหม
โอ้ยโอ้ย
มึงนี่เนาะ
โอ้โห
รู้ได้ไงว่ากูชอบกินกาแฟเนี่ย
กูว่าระนาดวงนี้ต้องกินเหี้ยอะไรกันบ้างนี่แหละ คืนทั้งคืน
นี่พ่อรูปหล่อ
ขอ อ๋อรูปหล่อ
พ่อสมชายเข็มกัด
จะบ้า
พ่อสอนราม
เออเขาไม่ใช่
อ่ะไม่ใช่ล่ะคืออะไรล่ะ
เออเขาบี้
เนี่ยเหรอรถทับปี้มาสิ
เดอะสตาร์
อุ้ย
ว่าไงน้องอ้ำ
นี่อุ้ย พูดถูกใจเดี๋ยวให้เนี่ย100
อ้ำลูกยายอ้วกไง
ปากเสียง
ขอเดชะองค์หญิง มาอีกแล้ว
ว่าไงคะ
มาอีกแล้ว
ตายแล้วคุณพี่
โอ้โห
โอ้ยขอบคุณนะคะ
โถ พ่อคุณเอ้ย
ดูสิให้มา10 บาท
เออ
มันมาถอนจักรแล้หรือไงวะเนี่ย
แน่ เป็นไงอยากจะจีบนางลิเกแต่ลงทุนน้อย ขอเดชะองค์หญิงเด็ดมาอย่างไงพี่ค่ะ
อ้าวฉันก็เดินมาสินี่เจ้าพี่เวชยันหลับหรือยัง
เอารู้เดินมา ขอเดชะเป็นคำสั่งของเวชยันต์ ใครก็แล้วแต่ขึ้นเป้าแม้แต่นาตยาเมื่อมาแล้วพระองค์สั่งคำเดียวว่า
ว่าไง
เก็บเอา
โอ้โห มันแปลว่าอะไรเนี่ย
ไม่รู้กูทำลูกกูมา ออกไป
เอางี้ดีกว่า
ฮะ
นาตยายังไม่ออกไปหรอกแต่บอกไว้ก่อนนะถึงงานนี้เป็นงานช่วยแต่พี่มาดพี่หมายนี่เขาจ่ายค่าตัวจอยนะ
ทำไม อะ แน่ จอยมึงได้แค่ตัวคนเดียวเหรอ
อ่ะแน่นอน 2,000
2,000
อยากได้ปะ
อยากได้สิ
เดี๋ยวแบ่งให้ครึ่งหนึ่ง
จริงเหรอจอย
จริงสิทำตามฉันนะแล้วก็ไปบอกเจ้าพี่เวชยัน
โอเค
ทำทุกอย่างให้เหมือนล่ะ ก้าวมาข้างหน้า
โอ้โห
ก้าวขาซ้ายออกมา ขาซ้าย ยังไม่ทันจะแก่เลยลืมง่ายจริงๆเลย
จะพูดคำแก่
ทำไมอ่ะ
พูดแก่ชิบหายได้ก็แก่ติดปากหรอก
แล้วก็เอามือวางไว้บนนี้นะ แล้วก็ฟังให้ดีล่ะ ติ๋งแหนบติ๋งแหนบติ๋งแหนบ ไปบอกกับพระเชษฐาว่านาตยาเรามาขอขึ้นเฝ้าทำได้หรือเปล่า โอ้โหสุดยอดเมียมึงไม่น่าทิ้งเลยนะเนี่ย
ติ๋งแหนดติ๋งแหนดติ๋งแหนด
สุดยอดเลยเอล
ติ๋งแหนดติ๋งแหนดติ๋งแหนด
เยี่ยมเยี่ยมไปบอก
ติ๋งแหนดติ๋งแหนดติ๋งแหนด ติ๋งแหนดติ๋งแหนดติ๋งแหนด ติ๋งแหนดติ๋งแหนดติ๋งแหนด
เมควง
ติ๋งแหนดติ๋งแหนด
เป็นไรของมึง
กินอะไร กินอะไร กินอะไรต้องไป MK ติ๋งแหนดติ๋งแหนดติ๋งแหนดเอาติ๋งแหนดติ๋งแหนดติ๋งแหนดโปรดก่อนโปรดก่อนพระยาค่ะ พระยาค่ะพระยาค่ะโปรดก่อนโปรดก่อนพระเชษฐานาตยาต้องการขึ้นเฝ้า
ไปบอกกับนาตยาว่าพระเทศหาเราไม่ให้ขึ้นเฝ้า
ทำไมเต้น ไม่เต้นไม่เต้นกูก็ไม่ไป ต้องเต้นต้องเต้นต้องเต้นกูถึงจะไป
เต้นอะไร
ติ๋งหนัดติ๋งหนัดติ๋งหนัดเอ้าติ๋งหนัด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 
จะบ้าไง ไปบอกเลยมึงให้เต้นอะไรเล่า
เละ
อะไร
เล่นลิเกนะร่วมมือบ้างสิ
ทำไม
ต้องเต้น
อายผมไม่เล่าเนี่ยคนตั้งเยอะตั้งแยะ
นี่ เละ
ฮะ
ในฐานะหนูเป็นพระเอก
เออ
หนูไม่ต้องเต้นทุเรศอย่างน้าหรอก หนูเต้นเอาพอสังเขตพอน่ารักนิดๆพอ
เอาละนิดนิดเดียวพอนะ
นิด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 เออ
ไม่เต้นไม่ได้เหรอ
นิดเดียว
ไปบอกกับนาตยา
แหมจะให้รางวัล
เฮ้ย
ไปบอกกับนาตยาพระเทศถาแล้วไม่ให้ขึ้น
เฮ้ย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  เอาละกูถึงว่าเมียไม่ไปไหนเลย
กูอายเขาเนี่ย
เอวไวอย่างนี้ถึงตามติดตลอด
กูไม่อาย ไปบอก
ได้เรื่องหรือเปล่าเข้าไปนานจังเลย
กินอะไร กินอะไร
ว่ายังไง
กินอะไรต้องไปเอ็มเค
ยังไม่หิว ไหนทำไงทำไง
ติ๋งแหนติ๋งแหนติ๋งแหนเอ้า
ไม่รู้ซะบ้าง
ติ๋งแหนติ๋งแหนติ๋งแหน
ว่าไง
โปรดก่อนโปรดก่อนพะยะค่ะพะยะค่ะพะยะค่ะโปรดก่อน
อ๋อนึกว่าให้รางวัล
โอ้ แต่คนนี้วิ่งทั้งคืน
เห็นไม่ได้เลยมันแม่เนี่ยงานช่วยเนี่ย
โปรดก่อนองค์นาตยาโปรดก่อนองค์นาตยาพระเชษฐาไม่ให้ขึ้นเฝ้า
ไง ไปบอกกับพระเชษฐาว่านาตยาเรามาขอขึ้นเฝ้าไป
ติ๋งหนัดติ๋งหนัดติ๋งหนัดเอ้าติ๋งหนัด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 
ไม่เรื่องว่ะ
เมื่อไหร่มึงจะเลิก
ติ๋งหนัดติ๋งหนัดติ๋งหนัดโปรดก่อนโปรดก่อนพระยาค่ะ
ทำไม
พระยาค่ะพระยาค่ะโปรดก่อนโปรดก่อนองค์พระเชษฐานาตยาต้องการขึ้นเฝ้า
ไปบอกกับนาตยา
เอ้า
ไปบอกกับนาตยาว่าพระเทศถาไม่ให้ขึ้นเฝ้า
เอ้า
มาแต่ไกลเลยตั้งแต่จะให้เข้าไป ว่ายังไงจ๊ะ
ติ๋งหนัดติ๋งหนัดติ๋งหนัดเอ้าติ๋งหนัดติ๋งหนัดติ๋งหนัดโปรดก่อนโปรดก่อนพระยาค่ะพระยาค่ะพระยาค่ะโปรดก่อนโปรดก่อนองค์นาตยาพระเชษฐากำลังชักเป้า
ยอด ว่ายังไงนะ